โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Blues Live นะครับ คืนนี้ก็เป็นคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่กับพี่ BEER CFC เมื่อวานเราได้พักฉลองกันเต็มที่ หนึ่ง วันนะ คืนวันอาทิตย์ แล้วก็กลับมาเจอกัน ก็ ถึงจะไม่ได้ค่อยมีอะไรมากมาย แต่ก็เราก็อัปเดตข่าวสารกัน แบบสบายๆเหมือนเดิมนะ กับรายการของพี่เบียร์ก็คือมาทักทายกันก่อนนอนนะครับ ก็สวัสดีน้องนนท์ เอล ซี ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพี่เบียร์แล้วคอมเมนต์คนแรกเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ ทาง YouTube เราก็เจอกันเหมือนเดิม แต่พี่เบียร์ไม่แน่ใจว่า เพจชมรม ทำไมไลฟ์มันไม่ขึ้นล่ะจ๊ะพี่ หมูน้อย ไม่รู้เป็นไร อ่ะ งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปกันเร็วๆวันนี้น่าจะมาทักทายกันก่อนนอน เพราะตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบเก้านาที นะครับ มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจวันนี้พี่เบียร์ขออัปเดต จาก เว็บไซต์ของ Chelsea เอฟ ซี ดอท คอม ละกันนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องของบทสัมภาษณ์ของมาเตโอ โคซิช นะหลังจากที่ Chelsea ชนะมา สาม นัดรวด รวมถึงเบนชิลเวลที่บอกว่าต่อจากนี้ทุกนัดจะต้องชนะเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญก็เรื่องที่น่ายินดี มีรายงานการแข่งขันของ Chelsea ทีมหญิง นะครับ ที่ก็เปิดบ้าน Kings Meadow เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ย Chelsea เป็นทีมอันดับที่สอง ของตารางนะครับตามหลังยูไนเต็ดอยู่ แล้วก็หลังจากเกมนี้เนี่ยเราชนะจ่าฝูงก็ทำให้เราขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วแถมแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วย นะฮะเพราะนั้นก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเช่นกันอ่ะ ไปกันที่ อะไรก่อนดี พี่เปิดมาเจออันไหนก็เอาอันนั้นก่อนอ่ะ เรื่องของทีมหญิงก่อนละกันนะครับ ประตูเดียวในเกมจากแซมเคอร์นะครับเพียงพอที่จะส่งให้สิงโตน้ำเงินครามสาวกลับสู่ตำแหน่งจ่าฝูงวิเมนซูเปอร์ลีกนะจากชัยชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เหนือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยเคอร์นี่มีส่วนร่วมกับแปดประตูจากการลงสนามห้าเกมในศึกวีเมนซูเปอร์ลีกยามได้ดวลกับแมนยูไนเต็ดนะครับซึ่งสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ยังเป็นประตูชัยที่ทำให้ทีมเนี่ยเก็บสามแต้มล้ำค่าได้ด้วยนะครับ โดยจังหวะจบสกอร์สุดเด็ดขาดนี้มาจากการผ่านบอลที่แม่นยำถือเป็นการแอสซิสต์ให้โดยลอเรนซ์เจมส์นะครับน้องสาวของรีสเจมส์นั่นเองนะโดยเปลี่ยนเป็นประตูสำคัญที่ส่งให้ทีมเนี่ยโอ้โหแซงขึ้นมาพรวดเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะฮะก็ขอแสดงความยินดี กับสาวๆ Chelsea ทีมหญิงของเราด้วยนะซึ่งก็ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆฟอร์มดีทั้งถ้วยโอ้โห เอฟ เอ ครับ อะไรอะลีกครับ แล้วก็ในลีกด้วยนะครับซูเปอร์ลีกเนี่ยแต่ว่าเสียดายนะพี่เชียร์นะสัปดาห์ที่แล้วลีกครับรอบชิงชนะเลิศแน่ ไม่น่าเสียดายคือพลาดท่าพ่ายอาร์เซนอลไปทำให้ได้รองแชมป์นะแต่ไม่เป็นไรก็ลีกครับ ก็เตะขำๆแล้วกันในถ้วยหญิงนะครับก็ ต่อจากนี้ไปก็คงจะได้ตามเชียร์พวกเราก็เชียร์ทั้งเนี่ยทั้งทีมหญิงทีมชายทีม develop ทีมเยาวชนทีมอะไรเชียร์หมดนะแล้วซึ่งเมื่อวันศุกร์รู้สึกว่า ทีมเยาวชนทีมทีมพัฒนาการหรือทีม development เนี่ยก็ ทำผลงานได้ดีในการเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะแต่พี่จำสกอร์ไม่ได้ละนะครับ สำหรับโปรแกรมถัดไปของทีมหญิงก็จะมี เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศโดยจะออกไปเยือนเรดดิ้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมตามเวลาประเทศไทยคือ สามทุ่ม นะครับ โอเค ไปดูบทสัมภาษณ์ของนักเตะ Chelsea กันดีกว่าเริ่มจากชิเวลนะครับ เบนชิเวลบอกทุกนัดต่อจากนี้คือต้องชนะอ่าโหหลังจากที่กำลังจะตัดสินอนาคตของแกรมพอตเตอร์นะเมื่อสามนัดที่แล้วกลายว่า Chelsea ตอนนี้ฟอร์มอย่างหรูชนะมาสามนัดรวดแล้วก็ยิงประตูนะครับนัดแรก หนึ่งศูนย์ กับลีดนะฮะนัดที่สองเนี่ยเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ เสียดายนะเกมนัดล่าสุดที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้พี่เบียร์ทายว่า Chelsea จะชนะถึง สามศูนย์ เลยก็โคตรมั่นใจว่าแบบเอ้ย เกมรุกเรามาละกำลังใจเรามาละนะครับซึ่งก็ยิงได้สามลูกจริงๆแต่เสียดายก็พลาดท่าไปลูกหนึ่งนะแอดปุ๊กทาย สองหนึ่ง พี่เบียร์ทาย สามศูนย์ แล้วก็สมิธนะครับบลูดิงดองทาย สองศูนย์ ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ใกล้เคียงกันทั้งนั้นเลยนะ อ่ะก็กลับมาที่บทสัมภาษณ์ของเบนชิเวล นะครับเขาบอกว่า ผมคิดว่านี่คือสิ่งอะไรนะเอาใหม่ ทำ <laughs> เสียงชิเวล ผมคิดว่านี่คือหนึ่งในประตูที่น่าดื่มด่ำที่สุดสำหรับตัวผมในอาชีพค้าแข้งของผมนะครับ มันไม่ได้มีความรู้สึกร้ายๆปนอยู่เลย ผมชอบการได้กลับมาที่นี่ แล้วก็ได้เห็นหน้านะคนคุ้นเคยที่เคยได้เห็นเสมอมา นั่นคือกลับมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่เวลาแข่งขัน เก้าสิบ นาทีในสนามเนี่ยแน่นอนผมจะต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะให้กับ Chelsea โชคดีมากที่นัดนี้เนี่ยผมมีส่วนร่วมด้วยการยิงประตูนะครับ ซึ่งชิลเวลล์ยังได้พูดถึงแฟนบอลที่ตามมาให้กำลังใจเป็นพิเศษ โดยส่งเสียงเชียร์ตั้งแต่นาทีแรก ก็ต้องบอกว่าแฟนบอล Chelsea นะส่งเสียงเชียร์แต่แฟนเลสเตอร์เนี่ยก็ส่งเสียงโห่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เมื่อ นักเตะของเราโดนโห่แฟนบอล Chelsea จึงให้กำลังใจเป็นพิเศษเลยสำหรับเบนชิลเวลล์นะครับ ซึ่งก็บอกว่า อะไรนะพี่ลืมเพลงอะแต่ว่า ชิลเวลล์ได้แชมป์ยุโรปชิลเวลได้แชมป์ยุโรปอะไรประมาณนี้นะถ้าแปลเป็นไทย ซึ่งชิลเวลก็ได้พูดถึงแฟนบอลด้วยนะครับ เขาบอกว่า ผมชอบแนวทางที่แฟนบอลสนับสนุนพวกเรา พวกเขาทำแบบนั้นมาตลอดทั้งฤดูกาล ซีซั่นนี้เนี่ยถือเป็นปีที่ยากนะ แต่พวกเขาก็ยืนหยัดเคียงข้างพวกเรา และวันนี้การได้ยินพวกเขาร้องเพลงนั้นเนี่ย ตลอดทั้งเกมมันเป็นเรื่องที่วิเศษสำหรับผมเลย มันช่วยมอบแรงกระตุ้นพิเศษให้กับผมนะครับ ซึ่งเป็นเพลงคว้าแชมป์ยุโรปนั่นเองนะที่เราร้องให้กับชิลเวลให้เป็นกำลังใจนะครับ จากนั้นเนี่ยพอได้เห็นฉากในตอนจบเกม ได้เห็นแฟนบอลทุกคนที่เดินทางมาให้กำลังใจพวกเราเนี่ย โชคดีจริงๆที่เรามอบสามคะแนนให้พวกเขานะฮะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในตอนจบเกมที่ได้ร่วมฉลองกับพวกเขา ได้แสดงความสามัคคีที่พวกเราทุกคนมีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจบเกมเนี่ยแฟนบอล Chelsea ยังอยู่ แทบจะทุกที่นั่ง หลังจากที่แฟนเลสเตอร์ทยอยออกไปเกือบหมดสนามแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความพิเศษแหละนะครับ มา นอกบ้านด้วยนะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่เรากำลังจะรักษาโมเมนตัมในการชัยชนะต่อเนื่องด้วย ทำให้นักเตะแล้วก็ทั้งทีมทั้งรวมถึงแกรมพอตเตอร์เองก็ ไปขอบคุณแฟนบอลถึงอีกฝั่งหนึ่งของสนามนะตบมือและที่สำคัญเนี่ยนักเตะแทบจะทุกคนเนี่ยแจกเสื้อให้กับแฟนบอลที่อยู่ในสนามวันนั้นนะพี่เบียร์โคตรอิจฉาเลยเนี่ยแบบบรรยากาศเกมเยือนแบบนี้ที่แบบ เราเก็บชัยชนะได้อย่างสะใจแบบนี้นะแล้วนักเตะก็โหใจกับแฟนบอลแฟนบอลก็ใจกับนักเตะสุดๆนั่นคือความสามัคคี กำลังใจพลังอะไรมันมากันเต็มที่เลยนะครับสำหรับเกมที่ผ่านมาแล้วพี่เบียร์ก็จี๊ดมากเลยนะทั้งเรื่องโมโหไอ้พวกเลสเตอร์ทั้งการโหและการเล่นแรงของนักเตะเลสเตอร์นะแต่ก็สะใจมากๆที่เราชนะได้แบบขาดลอยนะครับยิงได้สามประตูในรอบโอ้โห ในปีใหม่นี้คือว่าเต็มที่ก็ลูกเดียวแล้วก็ หลายนัดนานมากแล้วที่เราไม่ได้ยิงได้ถึงสามประตู นะครับสุดท้ายในชิเวลก็ยังบอกว่า เราจะค่อยๆมองกันไปทีละนัด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดสูงสุด หรืออยู่ในตำแหน่งของเราณตอนนี้เนี่ยเรามีเวลาให้ทำงานอีกหนึ่งสัปดาห์ แน่นอนครับเราจะ enjoy กับชัยชนะในวันเสาร์กับเลสเตอร์นะฮะ มันเป็นชัยชนะที่วิเศษ แต่ยังมีเกมสำคัญอีกหลายนัดที่จะเข้ามา ดังนั้นต้อง make sure ว่าพวกเราพร้อม หลังผ่านชัยชนะสุดสำคัญเมื่อวันอังคารมันก็มีความสำคัญเท่ากันในหัวของเรานะก่อนที่จะคว้าชัยชนะในนัดนี้ เราไม่อยากมาที่นี่หลังเกมเมื่อคืนวันอังคาร แล้วก็แสดงผลงานที่ย่ำแย่ออกมาแน่นอน พวกเขาไม่ได้แสดงผลงานที่ย่ำแย่แต่กลายเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมระดับ masterpiece นะ ซึ่งต้องบอกว่า สาม ประตูที่เราได้มา ทั้งลูกยิงของเบนชีเวลแบบไม่จับ ลูกกระดกข้ามหัวของไคฮาแวตแล้วก็ลูกดีดเต็มข้อของมาเตโอโคซิชต้องบอกว่า โอ้โห มันสะเดวมันสุดยอด มันโอ้โหทำให้แฟนบอล Chelsea ลืมช่วงเวลาเลวร้ายแล้วก็มีกำลังใจที่กลับมาเชียร์อีกครั้งหนึ่งเต็มที่เลยนะ พี่เบย์ก็เป็นอีกแฟนบอลอีกคนหนึ่งที่โคตรมีความสุขเลยนะครับ จากเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายนี้เราไปดูที่บทสัมภาษณ์ของมาเตโอโคซิชกันบ้างนะครับหลังเกมที่ Chelsea ชนะเลสเตอร์นั่นแหละฮะ โดยเกมนี้เนี่ยโคซิชนะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมนะ แทนเซซ่าแอสปิลิโกเอต้าแล้วก็เทียโกซินวาที่ไม่ได้ลงสนามด้วยนะครับ โคซิชเขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่วิเศษแน่นอนในการทำประตูได้ และผมก็มีความสุขมากๆที่ได้ช่วยทีม แต่สำหรับผมเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการคว้าสามคะแนน พวกเรายืนหยัดสู้กับความท้าทายด้านร่างกายจากเลสเตอร์ แล้วก็ผมคิดว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ พวกเราแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติหลายอย่างในการคว้าชัยชนะ สาม เกมสำคัญ ความท้าทายในตอนนี้คือการทำให้แน่ใจว่าพวกเราจะทำผลงานแบบนี้ได้อย่างสม่ำเสมอ และก็ค่อยไต่อันดับในตารางคะแนนขึ้นมานะครับ เรารู้ว่าเราต้องยกระดับการเล่นให้เหมือนกับ Chelsea พวกเราทำแบบนั้นมาได้เสมอ เรารู้ว่ามีงานอีกหลายอย่างที่ต้องให้ทำนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีสำหรับสโมสรแห่งนี้ แต่มันเป็นเรื่องน่าชื่นใจมากที่ได้รู้ว่าตอนนี้เราเก็บคะแนนได้แล้ว และทำผลงานได้ดีขึ้นมาก โคสิตรู้สึกว่าการปรับแท็กติกเล็กน้อยในช่วงพักครึ่งหลังเนี่ย ก็ช่วยให้พวกเขาเนี่ยต้านทานเกมบุกของเลสเตอร์ได้ นอกจากนี้เนี่ยยังเน้นย้ำว่าการเล่นอย่างเฉียบคมมากขึ้นในครึ่งหลังเนี่ยช่วยพวกเราคว้าชัยชนะในนัดนี้ได้นะครับ ผมคิดว่าครึ่งแรกพวกเรายืนต่ำกันไปหน่อย ซึ่งมันทำให้เลสเตอร์เนี่ยดันเกมรุกขึ้นมาได้ พูดกันแบบแฟร์ๆพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีเลยนะ เราเองก็คว้าโอกาสเอาไว้ไม่ได้ และสิ่งดังกล่าวเนี่ยก็ปล่อยให้เขาได้มีโอกาสที่จะกลับมาสู่เกม พวกเขาทำแบบนั้นได้ด้วยการยิงประตูพวกเราได้นะ ก็เลสเตอร์ที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก่อนนะ โชคดีที่ในครึ่งหลังเนี่ยพวกเราเฉียบคมมากขึ้น และทำประตูได้ ที่สำคัญที่สุดคือเราเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะและนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของมัตเตโอโควาซิชนั่นเองนะครับ เกร็ดเล็กน้อยสักนิดหนึ่งก็คือ ต้องบอกว่าโอ้โหสภาพอากาศแล้วก็มีหิมะตกด้วยทางตอนมิดแลนด์ก็คือขึ้นเหนือขึ้นไปจากลอนดอนนะครับทำให้จริงๆแล้วเนี่ยขาไปเลสเตอร์นะนักเตะ Chelsea ไปเครื่องบินแต่ขากลับทางทีมก็ตัดสินใจว่าปลอดภัยไว้ก่อนกลับรถบัสดีกว่าทำให้หลายๆคนก็อาจจะเห็นภาพการแบบต้องใช้เวลาเยอะบนรถนะเล่นกงเล่นเกมสุมหัวกันเฮฮากันก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศที่มีความสุขดีของนักเตะ Chelsea แล้วก็ทีมสตาฟนะครับก็สามนัดชนะรวดแล้วก็ยิงไปได้ถึงหกประตูเสียไปแค่หนึ่งประตูพี่เบียร์ก็ถือว่าโอ้โหเป็นผลงานที่ชื่นใจกลับมาได้แล้วก็พร้อมที่จะเชียร์กันต่อไปนะครับเอาละฮะวันนี้ก็ทักทายกันประมาณนี้เห็นไหมฮะเรามีแบบ สรุปสาระสำคัญทักทายกันประจำวันมาไวไปไวก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจ BEER CFC แล้วก็ฝากติดตาม Channel YouTube BEER CFC ไว้ด้วยนะครับพี่เบียร์ก็ได้มาทำรายการ Thailand Blues Live ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันต่อไปอีกนานๆเลยนะครับส่วนนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนครับทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่กับ Chelsea Thailand Blues Live และพี่ BEER CFC ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ฝันดีนะครับทุกคนไปแล้วฮะบ๊ายบายขอบคุณมากเลย yes.